ตอนนี้เราทุกคนก็มาอยู่ที่ปากน้ำแขมหนูนะคะอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ดูสะพานตรงนี้จะข้ามไปหาดเจ้าหลาวนะคะ เป็นสะพานที่สวยมากเลยนะคะก็คือเห็นพี่เขาบอกว่าตอนเย็นจะสวยมากๆเลยนะคะ แถวนี้ตอนนี้ลมเย็นมากๆเลย จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ทางทะเล
ไปถ่ายเอาปลาเลยจ้ะ
ด้านหน้าที่เราเห็นนะคะจะเป็นถนนอ้อมไปที่หาดเจ้าหลาวนะคะ เป็นอีกฟากหนึ่งของทะเลตรงนี้นะคะ ก็ไม่ไกลกันมากนะคะแล้วเห็นที่เป็นจุดดำๆในทะเลไหมคะ นั่นไม่ใช่อะไรนะ นั่นคือคนกำลังหาหอยค่ะ พอดีน้ำลง เป็นชาวบ้านแถวๆนี้นะคะกำลังหาหอยเยอะมาก คนก็เยอะมากด้วย
หอยเยอะเปล่าหนู
หอยเยอะค่ะ
เยอะเปล่าป้าจะลงไปหานะ
ดูสิคะ คนเยอะมากๆเลย น่าจะลงไป แต่ไม่สามารถลงได้ สวยไหม สวยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ